สวัสดีครับทุกคนฟ Fun Channel สูตรเปิดแพ็ก Iconic Moment a เซนอลครับมาใครยังไม่ได้ครับเอาสูตรนี้ไปลองอีก ใครยังมีงบอยู่เอาสูตรนี้ไปลองอีกครับมีโอกาสออกแคมเบลทุกคนเอาตรงเอาจริงๆคลิปนี้ไอดี ID นี้ผมตั้งใจให้ออกแคมเบลครับแต่บังเอิญโคโนมิเล่นตลก <c oughs> <c oughs> ก็นั่นแหละครับอย่างที่รู้กันเนาะว่าเราไม่สามารถบังคับอะไรเขาได้จริงๆจังๆสักทีนะครับแก้ปัญหาไม่ตกสักทีเรื่องการออกตัวนั้นตัวนี้แต่ก็พอจะมีโอกาสครับพอจะมีโอกาส ที่จะออกตัวที่เราต้องการอยู่บ้างนะครับ EP ที่78.2ครับขอบคุณผู้ไม่ประสงค์ออกนามที่ฝาก ID ทดลองสูตรนะครับมาเข้าสูตรครับสูตรของเรา EP นี้คือ1 1 1ครับเปิดดูข้อมูลโซเคเมลครับ1ครั้งกูตัว1ครั้งและเอเดนซอน1ครั้งครับระวังมันจะไปออกแคมเบลนะครับสูตรนี้มีโอกาสออกแคมเบลสูงกว่าวิเอล่าบอกไปก่อนนะครับ สำหรับใช้ไอดีอื่นอาจจะไปออกตัวอื่นเนาะส่วนคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับตอนกดท้ายกดค้างไว้ครับและนับ1 2 3 4 5ปล่อยครับ ไอดีนี้เปิดได้สี่ทุ่งกว่าเมื่อคืนแล้วนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้เอาลงเพิ่งจะได้มีโอกาสเอาลงเช้าวันนี้นะครับทุกคนครับสูตรนี้ย้ำอีกทีมีโอกาสออกโซเคมเบลมากกว่าวเอล่านะครับอย่าลืมครับผมยังสนับสนุนให้เล่นกิจกรรมออนไลน์มากกว่าเปิดสเกลทิ้งนะครับทุกคนครับขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการนะครับฝากกดซับกดไลค์ o r Fun c h ช n n e l ให้ผมด้วยครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า o ฟ f ์ n c h ช n n e l ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ Break through the chains, go free me. Look of change, look for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test. Expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next? You got the venom, a tangible weapon, no coming in a second. This life is a lesson.